ว่ามานพ
ไปไหม
สามสิบได้พากันตัด ทำทาง เพื่อเพื่อไปสู่ที่ความเจริญก็เลยพาบริวาร อของตัวเองนะ ทำทางเขามีคนมาถามว่าทำอะไรกัน ทำทางไปสวรรค์ เอ่อ มานพเขาว่า เป็นท้าวสักกะเกิดนะ เขาเรียกว่ารักษาวัตบทเจ็ด หนึ่งบำรุงมารดาบิดา สองพวกพวกนี้พวกจะไม่ทำชั่ว วัตบทเจ็ดแล้วก็พาขึ้นทำ ทำไปตอนนั้นก็ไปถึง ทำไปถึงทางสามแพร่ง เอ่อคราวนี้ ไอ้เนี่ยเขาเขาก็ทำมี ประชาชนเขา ช่วงนั้นน่ะจากกุบาลเขาก็เป็นพระอรหันต์อยู่ เขาก็ สร้างศาลาลัย เพราะนั้นมนุษย์นี่มีมีมีภรรยาสี่คน หนึ่งสุธรรมาสองสุนันทาสามปิจิตาสี่นางสุชาดา เมื่อสี่คนนี้ มนุษย์เขาไม่อยากให้ผู้หญิงมีส่วนร่วม ก็แอบกระซิบกับพวกช่างว่า เราจะทำทางสามแพร่งสี่แพร่งเนี่ย ไว้เพื่อให้คนมาพักผ่อน ฉะนั้นมนุษย์เขาก็จะเอาคน จะไม่ให้ผู้หญิงร่วมไปบอกช่างว่าตรงนี้เราจะทำทาง สร้างศาลาลายขึ้นหลังหนึ่ง เพื่อให้คนผ่านไปผ่านมาได้พัก ก็สร้างเอาไว้ ก็ไปแจ้งกับ ช่างทำหน้าบัน แต่ส่วนสุนางสุธรรมานี่มันฉลาด แอบกระซิบกับช่างว่าช่อฟ้าเนี่ยเขาจองหมดแล้ว มีแต่นางสุธรรมาเท่านั้นเอาไว้แล้ว ถ้าเอาก็เอาไปเลย เอามันหาไม่ได้แล้วก็เอาไปขึ้น กลายเป็นว่า ศาลาหลังนี้เป็นของสุธรรมาไม่ใช่ของมานพ ส่วนนางสุ สุนันทาก็ เออพี่ใหญ่เขามีแล้วนี่ เราก็ต้องทำให้มีประโยชน์ร่วมกับสามีเราบ้างสิ ก็เลยเออขุดสระน้ำดีกว่าว่ะ ขุดสระน้ำ
อืมค่ะ
ไว้ให้คนมาพักผ่อนนะเฮ้ย พักผ่อนแล้วร้อนก็ได้ไป อาบน้ำแล้วมาพักศาลา ก็ได้ไปสังเนี่ยส่วนนางสีตานั้นก็ เออพี่ใหญ่พี่กลางเขาได้แล้วแต่เรายังไม่ทำอะไร งั้นปลูกต้นไม้ดีกว่าว่ะปลูกต้นไม้ก็ปลูกต้นพวกนี้ปลูกต้นไม้อันนั้น เอ่อ มานพเขาสร้างศาลานะ และนางสุธรรมาเขาสร้างสระน้ำนะ แล้วก็นางสุจิตตาเนี่ยเขาสร้าง ต้นสวนดอกไม้ สวนต้นไม้ปลูกต้นไม้ทำสวนให้เขาร่ม
ค่ะ
ก็สร้าง สามคนสร้างไว้แต่ส่วนทุนที่สี่ สุ สุชาดานะเขาว่า ไม่ต้องทำหรอกลุงก็ทำแล้วเราก็ได้บุญอยู่แล้ว เออพวกนี้ทำเสร็จแล้วก็เกิดเป็นเทวดาหมด ส่วนนางสุสุสุไอสุชาดานั้น ไปเกิดเป็นอะไรรู้ไหม เป็นนกกระยางหน่วยนึง ชอบทาขาทาปากแดงไง เออ เขาก็ว่านี่ไงนั่นน่ะ มานพเขาว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นน่ะสามคนมาเกิดแล้วนี่ แต่เรายังไม่เห็นเลยว่านางสุชาดาไปไหนก็ อ๋อมันเป็นนกกระยางอยู่ในบึงนั่นเอง ก็ลงแกงจำแรงการมาว่าต้องช่วยมัน ให้มารักษาศีลห้า จึงจะเป็นคนได้จึงเป็นเทวดาได้ก็ลงไปเป็นบอกว่า เองจำข้าได้ไหมนะ ข้าชื่อ มานพนะจำได้ไหมจำได้ งั้นเองต้องรักษานะจึงจะไปเกิดเป็นเขาก็รักษาศีลห้า ต้องให้มั่นนะ พอรักษาเสร็จ เทวดาก็กลับ แปลงมาเป็นปลาไหลมา กำลังหาปลาอยู่ ทีนี้ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรหลายวันแล้วก็หิวนะ เห็นปลามันก็จิกเลย แต่ท้าวสักกะเขาก็ทำไหวตัวให้หางก็ปล่อย หลังจากนั้นอยู่ไม่นานก็ตาย เพราะความหิวก็เกิดเป็นนางใช่ไหม ความเป็นมาของต้นไม้ถ้าสระน้ำและสาลาลายที่มีอยู่ในนี้ก็มีแค่นี้ เล่ามากไม่ได้จำไม่ค่อยได้
ค่ะค่ะ
ก็คือความเป็นมานะอันนี้นางสุจิตา นางสุธรรมา นาง นั่นอยู่ศาลาลายส่วนนางสุสุชาดานั้นไม่ได้ทำอะไรหรอก เขาก็เป็นอย่างนี้แหละความเป็นมาของ เขาสร้าง เพราะพระมานพเขาเขาเป็นคนใจบุญ เขาเป็น รักษาวัตบทเจ็ด เพื่อให้ เป็นเกิดเป็นท้าวสักกะ เขาก็เลยรักษาพาบริวาร แต่แต่เขาปลูกต้นไม้อาตมาไม่รู้หรอกเราเกิดไม่ทันหรอกเป็นร้อยร้อยปี อ่า